สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำหนังสืออ่านเตรียมสอบครูผู้ช่วยท้องถิ่นเอกการบัญชี หนึ่ง ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิชาการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง พรบการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งจุดสอง พรบคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนึ่งจุดสาม พรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งจุดสี่ พรบส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งจุดห้า หลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดหก หลักการสอนที่เน้นการสอนคิดวิเคราะห์และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดเจ็ด จิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว หนึ่งจุดแปด การพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดเก้า การบริหารจัดการชั้นเรียน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ การวิจัยทางการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่งสอง การวัดและประเมินผลการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่งสาม ศาสตร์การสอนและเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งครูผู้ช่วย สอง ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับกลุ่มวิชาหรือทางหรือสาขาวิชาเอกความรู้ในเนื้อหากลุ่มวิชาหรือทางหรือสาขาวิชาเอกที่สมัคร สาม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมและอุดมการณ์ของความเป็นครูมาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา สามจุดหนึ่ง พรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สาม สอง มาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพ สามจุดสาม แบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สามจุดสี่ คุณธรรมจริยธรรมและอุดมการณ์ของความเป็นครู